ณวัฒน์ฟาดแรงเหล่าบอสดาราดัง ชี้อย่าร่ำรวยบนความทุกข์ของผู้อื่น เตือนให้ระวังเวรกรรมตามทัน จากกระแสข่าวที่เป็นประเด็นร้อนในช่วงนี้ กรณีมีผู้เสียหายหลายรายออกมาร้องเรียนและขอความช่วยเหลือ หลังจากได้ลงทุนในธุรกิจขายตรงของบริษัทชื่อดัง แต่กลับพบว่าการขายสินค้าของบริษัทดังกล่าวไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง ทำให้ผู้ร่วมลงทุนประสบปัญหาขาดทุน สินค้าไม่สามารถขายได้ และต้องเผชิญกับการแบกรับหนี้สินจำนวนมาก บางรายถึงขั้นตกอยู่ในสภาวะซึมเศร้าและเครียดจัด ถึงขนาดมีแนวคิดที่จะจบชีวิตตนเอง เหตุการณ์นี้จึงกลายเป็นกระแสในสังคมอย่างหนัก โดยเฉพาะเมื่อดาราหลายคนถูกโยงเข้าไปเกี่ยวข้องในฐานะบอส หรือผู้สนับสนุนธุรกิจขายตรงดังกล่าว หนึ่งในบุคคลที่ออกมาแสดงความเห็นอย่างตรงไปตรงมาคือณวัฒน์ อิสรไกรศีล พิธีกรและผู้ก่อตั้งเวทีประกวดนางงามชื่อดังอย่างมิสแกรนด์ไทยแลนด์ ที่ได้ใช้พื้นที่โซเชียลมีเดียและสื่อต่างๆ ในการวิพากษ์วิจารณ์กรณีนี้อย่างเผ็ดร้อน โดยณวัฒน์ได้เปิดเผยว่าเขาเคยมีโอกาสไปเยือนบริษัทดังกล่าวเพียงครั้งเดียวเท่านั้น พร้อมประกาศว่าตนจะพูดถึงรายละเอียดต่างๆ แบบเต็มที่ในรายการโหนกระแส ซึ่งกำลังจะออกอากาศเร็วๆนี้ อย่างไรก็ตาม ณวัฒน์ได้ฟาดแรงไปถึงเหล่าดาราดังที่มีบทบาทเป็นบอสของบริษัทขายตรงนี้ โดยชี้ให้เห็นว่าการที่พวกเขาสามารถใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย มีฐานะร่ำรวยนั้น เกิดขึ้นบนความทุกข์ของผู้อื่น โดยเฉพาะคนที่ร่วมลงทุนและต้องเผชิญกับปัญหาทางการเงินอย่างหนัก ณวัฒน์ได้กล่าวว่า จริงๆ แล้วผมมาจากครอบครัวยากจน ผมรู้ดีว่าการถูกกดขี่เป็นอย่างไร ผมเคยถูกกดขี่มาตั้งแต่เด็ก ทำให้ผมกลายเป็นนักสู้ที่ไม่ยอมทนกับความไม่ยุติธรรมแบบนี้อีกต่อไป ผมไม่สามารถทนเห็นคนที่กำลังทุกข์ยากลำบากจนถึงขั้นต้องคิดสั้นได้ มันเป็นเรื่องที่ผมอดใจไม่ไหวจริงๆ เขายังได้เล่าถึงเหตุการณ์ที่มีหญิงตั้งครรภ์รายหนึ่ง ที่ตกอยู่ในสภาวะซึมเศร้าจากการเป็นหนี้สินเนื่องจากการลงทุนในบริษัทดังกล่าว จนต้องพยายามจบชีวิตตนเองด้วยการกระโดดน้ำ ซึ่งเรื่องราวนี้สร้างความสะเทือนใจอย่างมากให้กับณวัฒน์ เขาระบุว่าแม้ว่าทางบริษัทอาจมีการเซ็นสัญญายินยอมบางเรื่อง แต่คำถามคือ ความรับผิดชอบต่อผู้ร่วมลงทุนคืออะไร และความจริงทั้งหมดที่เกิดขึ้นคืออะไร คุณอาจจะบอกว่าคุณมีความสุขที่คุณสร้างฐานะร่ำรวยได้จากธุรกิจนี้ แต่คุณเคยคิดบ้างหรือไม่ว่าเงินที่คุณเก็บมาเป็นเงินที่ได้จากความทุกข์ของครอบครัวอื่น ลูกของพวกเขาอาจจะไม่มีอะไรกิน ในขณะที่ลูกของคุณมีทุกอย่างที่ต้องการ นี่คือสิ่งที่คุณต้องคิดให้ดี และผมเชื่อว่าเวรกรรมย่อมตามทัน ณวัฒน์กล่าวอย่างชัดเจน นอกจากนั้น ณวัฒน์ยังได้กล่าวถึงดาราดังคนหนึ่งที่เพิ่งประกาศยุติบทบาทการเป็นพิธีกรรายการทีวี แต่กลับไม่ยุติความสัมพันธ์กับบริษัทขายตรงนี้ ณวัฒน์ตั้งคำถามว่า ทำไมไม่ยุติบทบาทกับบริษัทนั้นด้วย ทำไมถึงยุติเพียงแค่บทบาทพิธีกรเท่านั้น ทั้งที่รายการไม่มีปัญหาอะไร นี่คือสิ่งที่ควรคิดถึงและพิจารณาให้ดี ณวัฒน์ยังได้ฟาดคำวิจารณ์ไปถึงเหล่าดาราบางคน ที่มีข้ออ้างว่าเป็นเพียงพรีเซนเตอร์ของบริษัท ไม่ได้มีบทบาทเป็นบอสอย่างที่สังคมเข้าใจ แต่ณวัฒน์ชี้ให้เห็นว่าการเป็นพรีเซนเตอร์ก็ยังมีความเกี่ยวข้องกับการทำงานของบริษัท และการส่งเสริมธุรกิจนั้นๆ เขาตั้งคำถามว่า คุณคิดหรือว่าความรับผิดชอบของพรีเซนเตอร์จะน้อยกว่าบอสจริงๆ พรีเซนเตอร์ก็ต้องมีส่วนในการโปรโมทและส่งเสริมการขาย ถ้าคุณทำตัวเหมือนไม่เกี่ยวข้อง มันก็ไม่ถูกต้อง สุดท้าย ณวัฒน์ยังได้เตือนดาราเหล่านี้ว่า พวกเขาสามารถมีชื่อเสียงได้ในทุกวันนี้เพราะคนไทยสนับสนุน แต่เมื่อพวกเขาหันกลับมาเอารัดเอาเปรียบคนไทยด้วยกันเอง มันก็ไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง อย่าลืมว่าคุณดังได้ทุกวันนี้เพราะคนไทย แล้วคุณจะมาขูดเลือดขูดเนื้อพวกเขาแบบนี้ไม่ได้ เขากล่าวพร้อมทั้งเรียกร้องให้เหล่าดาราที่เกี่ยวข้องแสดงความรับผิดชอบ โดยการถอนตัวจากธุรกิจที่มีปัญหานี้ทันที ถ้าคุณยังทำแบบนี้ต่อไป ความสุขของคุณก็จะมาจากความทุกข์ของคนอื่น นี่คือเวรกรรมที่คุณจะต้องเผชิญ